ลูกหนู บุญในดินแดนสวรรค์จะเป็นมากเป็นน้อยนิดหน่อยก็บุญของเราละครั้งข้อกันดังๆลูกหนู คนละเก้าครั้ง คนละเก้าครั้งชื่อเสียงจะได้โด่งดังถึงแดนสวรรค์ชั้นดุสิตมหาปราสาทเทพเทพาอารักษ์ก็จะได้ลงมาไว้ชัยให้พรจะได้เป็นสิริมงคลติดเนื้อต้องตัวไปในภายภพนี้และภายภพหน้า ขึ้นมาด้านบนนะคะ รองเท้ามาถอดไว้ด้านบนละหลานมีโอกาสมากันในช่วงเย็นๆนะคะก็นำหมู่พาคณะของหลานๆมาปิดทองไหว้พระ ทำบุญขอศีลขอพรขอโชคขอลาภขอความสุขความเจริญกัน ในดินแดนสวรรค์กลับไปถึงบ้านแล้วจะได้มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญกันบุญกุศลในดินแดนสวรรค์ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมา ยิ่งทำยิ่งร่ำยิ่งรวยลูกโน้บุญในดินแดนสวรรค์จะเป็นมากเป็นน้อยนิดหน่อยก็บุญของเราที่เราได้ทำไว้ในดินแดนสวรรค์นานๆเรามาทีไรปีทุกท่าน
พี่มอน
ผู้ใจบุญจะได้มีโอกาสมาปิดทองไหว้พระกันทำบุญกัน
พี่มอน พี่มอนมาดูตรงนี้นี่สวยจัง
ขอศีลขอพรกันขอโชคขอลาภขอความสุขความเจริญกันเป็นเมือง